มาวันนี้เราไม่รู้เราเจอกับนักมวยสไตล์ไหนนะฮะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอุ้ย นี่ <laughs> เป็นไงนะมึง เอื้อ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Untitled Boxing Game อีกเช่นเคยนะฮะโอ้โหเรามาแบบอาทิตย์ละครั้งนะฮะ ก็มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่านะ มาวันนี้เราไม่รู้เราเจอกับนักมวยสไตล์ไหนนะฮะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอุ้ยอุ้ย มันบล็อกยังไงวะกูลืม อะไรของมันวะมันพุ่งเข้ามาชนเลยอ่ะ อุ้ยอาชีพอะไรอ่ะเชี่ยแล้ว อุ้ย นี่ นี่อุ้ยอุ้ยอันนี้นักมวยหรือนักควิดครับเนี้ย ดูดิท่าโคตรเท่เลย ให้เดาน่าจะเป็นอาชีพใหม่ เออเออเออ อุ้ยแล้วด่ามันมีท่าควิดอ่ะคืออะไรวะ เออ เฮ้ยจีบมาแล้ว เเคผมกำลังตกตะลึงกับสไตล์นี้อยู่ ปุ๊บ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  ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนน่ากลัว ปั๊บนี่เป็นไงล่ะหมัดน่วงเขาเรียกว่าหมัดน่วงหมัดน่วง <laughs> เอ้ย อือหือ อือหือ หมัดน่วง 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 แรงด้วยดีท่าขวิดเนี่ย เอาชีพายแล้ว อืมเป็นไงสองทีพอ สามทีโอ้ย จุ๊บปุ๊บปุ๊บหมัดน่วง หมัดน่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายนะนี่ <laughs> เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าการฝึกวิชาของผมนั้นไม่ธรรมดา แต่อาชีพนี้น่าเล่นอยากเล่นว่ะคือสไตล์อะไรวะ คนดูคนไหนรู้บ้างบอกพี่ที คอมเมนต์มาเลยนะคอมเมนต์มาด่วนๆคืออยากรู้จริง เอ้ยกูตายแน่มันมันอติแน่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย นี่ นี่อ่ะ ยากว่ะสู้กับไอ้คนนี้ อุ้ยอุ้ย นี่ <laughs> เป็นไงล่ะมึง นี่อ่ะ โอ้ปุ๊บ Goodbye โบคอหักแล้วบอกให้ แต่ผมอยากเห็นท่าไม้ตายของเขาว่ะ เอื้อ <laughs> เอ็งปล่อยท่าไม้ตายไปดีข้าจะไม่หลบเลยข้าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงวะ นี่อ่ะ เออปล่อยมาแล้ว โอ้มันหักแขนมันต่อยเฮ้ยตายเลยนี่แบบเนี้ย โอ้ย โอ้โดนหักแขน อ่าตายดิตายดิตายดิเออ โอ้ยโอ้ย อืออือ แม่งอติมันแรงว่ะทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้ว เล่นแบบประมาทไปอย่างนี้นะ เอ้าเขาออก โอ้ my god ยังดีที่โชนตีให้เรานะอุ้ยได้พันหนึ่งอุ้ยไม่เคยได้ถึงขนาดนี้ หรือจะเชื่อเขาน่าจะหลุดนะ ไม่หลุดก็ออกแหละแต่คิดในทางที่ดีเขาน่าจะหลุดนะครับอืม สู้ไม่จบเลยอ่ะคนดูน่าจะค้างคาผมก็ค้างเช่นกัน <laughs> เอาเป็นว่านะโอ้โหแม่งหลุดขนาดนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะทุกคนเซ็งว่ะเขาหลุดเฉยเลยกำลังมันเลย คลิปหน้าต้องมาเร็วๆนี้แหละแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ลืมกดซับกดติดตามให้ผมด้วยนะ